สวัสดีบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนของเรานะครับอีกสักครู่เราก็จะเดินทางไปที่หาดสุขสำราญอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับดูจาก GPS แล้วห่างจากที่นี่ประมาณ 49 กิโลนะครับทุกคนเราก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับสำหรับการไปผ่อนคลายในครั้งนี้ก่อนที่เราจะเจอกันในภาคเรียนหน้าครับทุกคนเดือนพฤษภาคม แล้วก็เราก็จะถ่ายบรรยากาศแล้วก็ชิลๆให้ทุกคนดูนะครับกับบรรยากาศที่เราจะไปกันเดี๋ยวรอติดตามชมได้นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็เคลื่อนสัมภาระของเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปอีกสักครู่ ตอนนี้รถก็ยังไม่มานะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะขึ้นรถกันครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินอีกสักครู่นะครับ ตอนนี้พี่ๆก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ ทุกคนบรรยากาศดีมาก ตอนนี้นะครับทุกคนก็รถก็มาถึงนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถกันนะครับ แล้วก็เดินทางอีกสักครู่นะครับ ทุกคนห่างจากที่ประมาณ 49 กิโลนะครับ ตอนนี้น้องผู้กันมาถึงแล้วนะครับ ผู้กันครับผู้กัน ตอนนี้ผู้กันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถแล้วก็เดินทางกันนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็แวะเข้าห้องน้ำสักครู่ครับทุกคนอยู่ที่ปั๊มที่ขุขันธ์นะครับ ตอนนี้พี่ก็ไปที่อเมซอนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะอยู่ที่นี่สักครู่นะครับ เพราะว่ารอพี่ๆไปเข้าเซเว่นด้วยครับทุกคน แล้วเราก็จะเดินนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อน เดี๋ยวเราก็จะอีกสักครู่ก็จะถึงที่ภูสิงห์นะครับ ทุกคนก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้แดดแรงมากก็ภาวนาว่าถ้าเราถึงแพครับทุกคนขอให้ไม่แรงครับแดด เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถกันนะครับ
เลยจ้า
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงจากรถกัน มาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราก็จะเดินชมครับทุกคนอุ๊ยบรรยากาศดีมากทุกคน แต่ก็ไกลพอสมควรนะครับ ก็เดินทางสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศทุกคนดูนะครับ ตอนนี้รถตู้เราก็จอดที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปติดต่อเราก็จะไปล่องแพกันนะครับ ตอนนี้ก็มีเด็กหลายคนก็เหมือนมาทัศนศึกษาด้วยครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับผู้การสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเขาหน่อย ผู้การบ๊ายบายวันนี้ผู้การก็มาด้วยนะครับ เราก็จะไปล่องแพกันใช่ไหม โอเค ก็มีน้องผู้กันมาด้วยนะครับ บรรยากาศสวยๆ ตอนนี้มาถึงนะครับทุกคนเราก็เดินมาสักครู่นะครับ ก็รถก็จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟครับทุกคนคือแบบ น่ารักมากๆเลยนะครับ ตอนนี้น้องสองคนก็นะครับตามมานะครับทุกคน ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครูมังกรของเรานะครับทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ลมก็เย็นมากๆเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้มีชิงช้าด้วยนะครับ ตอนนี้น้องผู้กันก็เล่นชิงช้านะครับตรงนี้คือแบบบรรยากาศดีมากครับทุกคน โชคดีมากนะครับที่เรามาที่นี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปเก็บของก่อนนะครับทุกคนแล้วก็จะเตรียมลงแพกันนะครับ คือแบบบรรยากาศดีมากนะครับหวังเป็นยิ่งว่าทุกคนก็คงจะชื่นชอบสำหรับการดูคลิปนี้นะครับ พอดีเพิ่งเอาของไปเก็บครับทุกคน ทุกคนเราเข้าใจผิดนะครับ ที่เรียกว่าจะมาล่องแพนะครับเขาบอกว่าเหมือนจองไม่ทันนะครับ ทุกคนก็จะมาแบบ สังสรรค์กันที่นี่กันนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ล่องแพก็ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ คือแบบบรรยากาศดีมากๆครับทุกคนตอนนี้คุณครูของเรานะครับ ก็พาลูกชายนะครับกำลังแบบชิงช้าไปมานะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับบรรยากาศดีมากครับทุกคน คือยังสดชื่นนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแพครับทุกคน ตอนนี้แพก็เริ่มที่จะลอยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาหาน้องผู้กันนะครับ ตอนนี้ก็นั่งได้ชิงช้าครับทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินมาใกล้ๆนะครับ ผู้กันสนุกไหมครับ ผู้กันสนุกไหมอันนี้น้องผู้กันของเรานะครับ ดูท่าทางนะครับดูสนุกมากนะครับ แล้วก็คือแบบบรรยากาศดีมากครับทุกคนหวังว่าทุกคนก็คงจะชื่นชอบนะครับ ใครที่มีโอกาสก็สามารถที่จะมาเที่ยวที่ได้ครับทุกคนหาดสุขสำราญนะครับ อันนี้ก็จะล่องแพไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ครับแล้วก็ห้องสวยมากครับทุกคนโชคดีมากที่เรามาปีกองช็อกที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกมาสักครู่ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นช่วงของการเตรียมของนะครับคุณครูตั้งพลัยก็มาแต่งตัวที่นี่กันนะทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ จริงๆเราก็มีอาหารนะครับ ทุกคนแล้วก็มีอาหารแบบมาเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมแบบอาหารนะครับ ก็เลยเวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ คุณครูก็จะมาพบกันที่นี่นะครับ ช่วงนี้เราก็สามารถที่จะเตรียมของแล้วก็พักผ่อนได้ครับ คือแบบบรรยากาศดีมากๆครับทุกคน เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ ทุกคนเราจะมาสั่งแบบกาแฟกินนะครับ เราก็น่าจะกินชาเขียวนะครับ ทุกคนคือแบบร้านน่ารักมากนะครับ ในช่วงที่รอนะครับ ตอนนี้ก็พอเราก็จะเลี้ยงนะครับ ทุกคนอากาศร้อนมากเลยครับ อันนี้เหงื่อก็ออกครับ อันนี้ก็มาเอาของขวัญนะครับ ผอ.ก็จะมอบให้น้องฝึกสอนนะครับ คือมาฝึกที่โรงเรียนเรา1 ปีนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรอรับกาแฟนะครับ ช่วงนี้ก็พี่ๆร้านกาแฟก็น่าจะทำอยู่นะครับ คือแบบอาหารหลากหลายมากนะครับ คนอยู่ด้านในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชามะนาวนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ชาเขียวครับทุกคน แล้วก็ชมบรรยากาศดีๆช่วงนี้นะครับ อีกสักครู่เราก็จะทำการ เก็บภาพกันนะครับ ทุกคน ใครที่มีโอกาสนะครับ ก็สามารถที่จะไปร้านกาแฟได้นะครับ คือแบบบรรยากาศดีมาก แล้วก็น้ำก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับ ทุกคนก่อนที่ถึงเวลานะครับ เราก็จะไปถ่ายรูปให้กับครูบังออนของเรานะครับ เก็บภาพสวยๆในช่วงนี้นะครับ ทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมาก ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ คือแบบบรรยากาศดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภูเขาครับทุกคนบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยมากๆครับ แล้วก็ครูบังออนก็จะถ่ายกับชิงช้านะครับ ตอนนี้แพก็เริ่มที่จะล่องไปในแม่น้ำแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศสวยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะครับ คือแบบต้นไม้แล้วก็มีชิงช้านะครับ สามารถที่จะมานั่งเล่นได้ เหมือนเราเคยเห็น Youtuber คนหนึ่งที่มาทำที่นี่ครับทุกคน ก็จะเป็นพี่บอลไหมครับที่ถ่ายรูปตรงนี้ คือแบบสวยมากๆนะครับ อันนี้แพก็เริ่มที่จะล่องไปนะครับ ทุกคน บรรยากาศดีมากแล้วก็ ชาเขียวอร่อยมากครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปยืนจุดนี้กันนะครับสวยมากๆนะครับ ทุกคน ทุกคนบรรยากาศดีมากนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปตรงนี้เสร็จนะครับ ทุกคนปลายตรงนี้ เราก็สามารถนั่งเล่นแล้วก็ดื่มชาเขียวกันนะครับ ทุกคนกับบรรยากาศดีๆในช่วงนี้ หลังจากที่เราเก็บภาพสวยๆเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้แพก็เริ่มออกไปแล้วนะครับ คือแบบบรรยากาศดีมากแล้วเราก็เสียดายมากทุกคนที่แบบว่าเหมือนจองไม่ทันนะครับ ทุกคนเราแบบกำลังปรึกษาหารือกันก่อนแล้วเขาก็เลยแบบจองก่อนครับทุกคน เสียดายบรรยากาศดีๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วก็ กินข้าวที่นะครับที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ ทุกคนก็จะชมบรรยากาศในช่วงนี้ไป แต่ถ้ามีโอกาสเราคงจะกลับมาที่นี่อีกนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศดีๆสวยๆคือบรรยากาศดีมากทุกคนแล้วก็ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับหวังเป็นยิ่งว่าทุกคนก็คงจะชื่นชอบแล้วก็สัมผัสได้ว่ามันธรรมชาติจริงๆครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมของนะครับ อีกสักครู่ก็ทุกคนก็น่าจะมารวมกันนะครับ เราก็จะทำการยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนแล้วก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงส่งน้องด้วยที่มาฝึกสอนตลอดระยะเวลา1 ปีนะครับ ครับตอนนี้นะครับเรากำลังเตรียมอาหารเรานะครับในวันนี้ ตอนนี้ก็มีผู้ช่วยของเรานะครับ คนสวยของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ผมเก็บค่าลิขสิทธิ์นะ
เราเดินเข้าไปดูข้างในครับทุกคนอาหารแบบเยอะมากนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายไปไกลทุกคนดูเพราะว่าอีกสักครู่คนก็น่าจะมาถึงกันนะครับ เดี๋ยวถ้าคนเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายไม่ได้นะครับทุกคนคือแบบอาหารพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศด้านในให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็จะมีการแบบสังสรรค์กันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปิดเรียนกันนะครับ ทุกคน คือแบบบรรยากาศด้านในดีมากครับทุกคนแล้วก็มีอาหารแล้วก็ช่วงนี้เราก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ ทุกคนก็จะมีแบบข้าวผัดแล้วก็มียำนะครับ ทุกคนที่เรารู้สึกว่าเราแบบชื่นชอบมากๆนะครับ แล้วก็ที่นี่ที่เราชอบมากๆก็คือ ความสะอาดครับทุกคนตอนนี้ก็จะมีแม่บ้านหรือว่าทำความสะอาดไปด้วยนะครับ คือความสวยงามแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็ขอเชิญชวนมาสูดดมอากาศเย็นๆนะครับ ในช่วงของก่อนที่จะช่วงของเมษายนนะครับ
วิวสั่งให้เมื่อกี้
ตอนนี้เราเตรียมอาหารนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วลูกชิ้นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเตรียมอาหารเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนอีกสักครู่คุณครูก็จะมารวมกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมแล้วก็ช่วยกันจัดนั่นนี่นะครับ ทุกคน อีกสักครู่เราก็จะถ่ายไปไกลทุกคนดูนะครับ แต่ว่าผมชอบที่นี่มากทุกคน คือชอบแบบบรรยากาศคือแบบมันดีมากๆครับทุกคน เมื่อกี้ก็สังสรรค์กันนะครับทุกคนแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันก็สนุกมากนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเอาของนะครับสักครู่พอดีว่า มีคนลืมของนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเอาของกันตอนนี้บรรยากาศก็แดดค่อนข้างที่จะแรงนะครับแต่ว่าบรรยากาศก็ดีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเริ่มประมาณ 16 นาฬิกานะครับ4 โมงครับทุกคนเราก็จะถ่ายบรรยากาศที่ช่วงนั้นตอนนี้ก็บ่าย 2:30นะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนอยู่ครับทุกคนแต่ว่ามองภายนอกก็คือบรรยากาศค่อนข้างที่ดีแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็คนก็มาทานข้าวเยอะมากเลยครับ ตอนนี้กำลังจะเดินถึงรถนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเอาของก่อน ทุกคน แต่ก็เหนื่อยนะครับแล้วก็ร้อนด้วยเดี๋ยวก็จะถึงรถนะครับ นี่ครับทุกคน นี่นะครับรถจอดที่นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินสักครู่แล้วก็ไปเอาของกันครับ ตอนนี้ครับทุกคนของก็เอาเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับมาที่เดิมร่วมสนุกกันนะครับจนถึงเวลา 16 นาฬิกาครับทุกคนตอนนี้บรรยากาศก็ร้อนแต่ว่าก็ดีมากๆนะครับ เดินออกมาสักครู่นะครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา 16 นาฬิกานะครับเขาก็ต่อเวลานะครับถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับตอนนี้ก็ร้อนอยู่เรามาดูกันนะครับว่าเวลา 17 นาฬิกาบรรยากาศจะดีขนาดไหนครับทุกคนตอนนี้ก็มีคนมาถ่ายภาพสวยๆนะครับแล้วก็เก็บภาพไว้คือผมมองตอนนี้ก็คือแบบภูเขาคือแบบสวยมากครับทุกคนแต่ว่าช่วงนี้น้ำก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นช่วงน้ำเยอะบรรยากาศน่าจะสวยมากครับทุกคนตอนนี้คนก็ถ่ายรูปประมาณ4คนนะครับก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับทุกคนแล้วก็ล่องแพก็เหมือนแบบล่องเสร็จแล้วครับทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศนะครับคือแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยมากใครที่มีโอกาสก็มากันนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็เสร็จสิ้นนะครับเราก็อยู่ที่นี่ประมาณ6ชั่วโมงกันทุกคนอยู่ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับจริงๆเราอยู่ถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับเราต่ออีก1ชั่วโมงครับทุกคนก็สนุกมากๆแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับทุกคนสรุปการมาทริปนี้นะครับทุกคนสิ่งที่เราแบบเสียใจนะครับนั่นคือการไม่ได้ล่องแพครับทุกคนแล้วเราก็ได้มารับประทานอาหารแทนนะครับแล้วก็ร้องเพลงสังสรรค์กันนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับทุกคนตอนนี้เวลา 17 นาฬิกาแล้วนะครับแต่ว่าแดดก็ยังพอมีอยู่แล้วก็วัยรุ่นก็เยอะนะครับทุกคนก็เริ่มที่จะมาถ่ายภาพกันนะครับ เราจะกลับนะครับเราก็จะถ่ายภาพร่วมกันนะครับเก็บไว้เป็นความรู้สึกดีๆครั้งนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะถ่ายภาพครับทุกคนเดี๋ยวขอถ่ายภาพสักครู่ครับ
ย้อนค่ะแต่เดี๋ยวไปนั่น
เดี๋ยวเก็บภาพสักครู่นะครับทุกคน
สวยบ้างอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็เพิ่งถ่ายภาพเสร็จนะครับทุกคนแล้วก็จะเก็บไว้เป็นความทรงจำดีนะครับกับบรรยากาศสวยๆหน้าหาดสุขสำราญนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ถ่ายภาพเสร็จนะครับ ก็เช็คความสวยงามนะครับว่าสวยงามหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันไปที่รถของเรานะครับ ตอนนี้ผอมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพสวยๆร่วมกันก่อนนะครับ ทุกคนก่อนที่เราจะทำการกลับกันนะครับ
เหลืออะไรก็เก็บที่
บรรยากาศดีมากครับทุกคนแล้วก็ชอบมากๆนะครับ แล้วก็แดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
รถรอแล้วรถรอแล้ว
เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราก็กลับกันนะครับทุกคนหลังจากที่เราเก็บภาพสวยๆร่วมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะแปะไว้นะครับ แล้วก็บรรยากาศดีๆสวยๆครั้งนี้นะครับถ้ามีโอกาสเราก็จะกลับมาที่นี่อีกครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถตู้กลับกันนะครับ ก็ขอตัวกลับจริงๆแล้วครั้งนี้ครับทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวขึ้นรถกันนะครับทุกคน
ไปไหนกันมา